สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ น้องตั๊ดนะครับร้าน CK008 แอบดูกางเกงในหน่อยเห็นไหมใส่แคลวินคลายสีแดงซะด้วย เพิ่งใส่ น้องเพิ่งใส่เป็นวันแรกเลยเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ใส่เหมือนไม่ใส่เลยครับ สบายครับ แล้วก็ไม่เข้าวินครับ
อะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับ
เพิ่งใส่วันนี้วันแรก
ครับ
เป็นบ็อกเซอร์นะครับใส่เป็นบ็อกเซอร์ นี่ก็อายุ13เอวเท่าไหร่เอว31
ใช่ใช่
ใส่ไซส์ S ได้แหละใส่ไซส์ S ได้แล้ว
ถ้าเป็น32ก็เบอร์ M
ชอบไหม
ชอบครับ
บอกที่ลึกๆดียังไงกับเทียบกับของเก่าอ่ะ
มันปกติถ้าเกิดของเก่ามันจะรัดขอบแดง ขอบไอ้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นตุ่มอะ
อื
ตุ่มคัน
ม
แล้วมันก็จะเข้าร่องตูด แล้วก็ต้องมาคอยดึงออก
ของเก่าซื้อมาตัวเท่าไหร่
ตัวละไม่กี่บาท
3 ตัว 100
<laughs> ประมาณนั้นเนี่ย
ไอ้นี่มันของแพงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วสิ
ใช่ อันนี้แค่ตัวเดียว300-400เลย
เดี๋ยวนี้มีซิกแพคมีซิกแพคยัง
ยาง
เดี๋ยวถ้ามีซิกแพคก็จะให้ถ่ายแบบหน้าตาดีนะหน้าตาดีนะเนี่ย ครับจบการสัมภาษณ์เควินคาย กับร้านเราแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เจอน้อง
ครับ
หล่อซะด้วยเนี่ยน้องตัดฟันมีเขี้ยวด้วยไหม เขี้ยวนี่ขย้ำอย่างเดียวเลยอ่ะ อ๋อหาคนเติมเกมให้อยู่
อืม